บริษัทนักออกแบบสัญชาติอิตาลี ลัสซารินี เจ้าของผลงานการออกแบบยานพาหนะสุดล้ำ เผยโฉมผลงานการออกแบบยานพาหนะรูปแบบใหม่ในชื่อว่า Air Car แนวคิดยานยนต์ 4 ไอพ่นแห่งอนาคตครับ Air Car เป็นอากาศยานบินขึ้นและลงในแนวดิ่ง ที่บินขึ้นได้โดยไม่ต้องมีสนามบิน หน้าตาคล้ายกับรถยนต์บินได้สุดหรู ที่ออกแบบให้มีลักษณะคล้ายกับการนำห้องโดยสารรถมาติดเข้ากับเครื่องยนต์ไอพ่นหมุนได้ครับ ตัวยานมีความยาว 6 เมตร ส่วนโครงสร้างตัวถังเป็นแบบโมโนคอกหรือการใช้ตัวถังและโครงที่สร้างเป็นชิ้นเดียวกัน โดยใช้วัสดุทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ ช่วยรีดน้ำหนักให้ยานลำนี้เบาเป็นพิเศษครับ สำหรับห้องโดยสารสามารถรองรับนักบิน 1 คน และผู้โดยสาร 3 คน ส่วนกระจกเป็นแบบพาโนรามามองเห็นได้รอบทิศทาง แม้แต่หลังคาแล้วก็ประตู แบบปีกผีเสื้อก็เป็นกระจกทั้งหมดเลยครับ ด้านขุมกำลังได้มาจากเครื่องยนต์ไอพ่นของ Rolls-Royce พลังน้ำมันจำนวน 4 ตัวที่มีคุณสมบัติหมุนไอพ่นได้รอบทิศทาง นอกจากจะบินขึ้นได้จากหน้าบ้านหรือว่าลานจอดใดๆ ยังทำให้ Air Car สามารถตีวงเลี้ยวกลางอากาศแบบคล่องตัวสูงได้ เพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่มากขึ้นด้วยครับ ทั้งนี้เครื่องยนต์ดังกล่าวยังเป็นจุดขายที่แข็งแกร่งที่สุดของ Air Car ด้วยการประกาศความเร็วสูงสุดที่กำหนดไว้ที่ 750 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ บินได้ระยะทางถึง 1,200 กิโลเมตรต่อครั้ง ปัจจุบันนี้ Air Car ยังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนายานตัวต้นแบบ โดยมีการทดสอบความเป็นไปได้ของการบินในเบื้องต้น ส่วนการนำออกมาวางจำหน่าย ยังคงต้องรอการพัฒนาและทดสอบอีกต่อไปในอนาคตครับ สำหรับบริษัทลัสซารินีเป็นบริษัทออกแบบที่อยู่ภายใต้การนำของปีแอร์ เปาโล ลัสซารินีนักออกแบบผู้มีชื่อเสียงจากการสร้างเรือซุปเปอร์ยอชท์ที่มีรูปร่างล้ำยุคราวกับหลุดออกมาจากหนังไซไฟ เช่นเรือยักษ์แพนเจียสเมืองลอยน้ำรูปทรงเต่าที่กวาดยอดรับชมสะสมสูงสุดบน YouTube เมื่อเดือนเมษายนไปกว่า 1,200,000 วิวครับ